หนีความวุ่นวายไปพักใจที่หมู่บ้านกลางหุบเขาที่มีลำธารล้อมรอบ กับบรรยากาศที่ชวนคิดถึง หมู่บ้านป่าเมี่ยง จังหวัดลำปาง
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอายนั้นมันสนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของคนในชุมชนแห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ลักษณะบ้านเรือนภายในหมู่บ้าน เป็นบ้านเรือนไม้แบบดั้งเดิมเกือบทั้งหมด หมู่บ้านมีต้นไม้ดอกไม้ปลูกเกือบทุกหลัง มองแล้วสบายตาสบายใจ เดินผ่านก็จะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่จับกลุ่มคุยกันด้วยหน้าตายิ้มแย้ม ที่เรามองภาพแล้วก็รู้สึกอบอุ่นและมีความสุขตาม
เตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่
วันนี้ก็จะมีโอกาสเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของบ้านป่าเมี่ยง ซึ่งบ้านป่าเมี่ยงนี่ก่อตั้งมาประมาณสักสองร้อยปี ตามที่คนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายายเล่าฟัง สมัยก่อนที่ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ก็คือเมื่อก่อนนี้มันมีศึกสงครามนะบางคนก็ว่าหนีศึกสงครามมาอยู่ที่นี่ แต่บางคนก็คนก็เล่าว่า คนสมัยโบราณคนบ่เก่าเพิ่นว่าหนีภาษีสี่บาท ก็ได้ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้นำไอ้พืชผลทางการเกษตรก็คือเมี่ยงเนาะเมี่ยงที่มาปลูก ถ้าถามว่าเมี่ยงนี่คือคือแบบอย่างเมี่ยงกับชานี่ก็คือตัวเดียวกัน แต่เพิ่นก็บอกว่ากรรมวิธีการผลิตที่สามารถบอกได้ว่าอันไหนเป็นเมี่ยง อันไหนเป็นชา จริงๆมันเป็นต้นเดียวกัน ถ้าทำเมี่ยงนี่ มันจะเขาเรียกว่าผ่านกระบวนการหมัก ผ่านกระบวนการนึ่ง แล้วก็เอาไปหมักไว้ แล้วก็นำมาบริโภค แต่เมี่ยงนี่ก็สามารถแปรรูปได้หลายอย่าง จะเป็นอาหารก็ได้ จะเป็นชาชงดื่มก็ได้ แต่ถ้าเก็บเป็นชานี่ก็จะมีชาสองใบหนึ่งยอด เขาเรียกว่าชาชงดื่ม ตามที่ได้หันนี่เราได้ศึกษานี่ บ้านผาเมี่ยงนี่ก็มีร้อยประมาณร้อยห้าสิบหลังคาเรือน ประชากรก็สี่ร้อยกว่าคน
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนเธออยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคน
วัดป่าเมี่ยง วัดเพียงหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในหมู่บ้าน เป็นวัดเล็กๆที่มีอุโบสถสวยงาม ให้ผู้คนได้มาไหว้พระพุทธรูป
มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
ระหว่างเดินทางไปยังโรงเรียน มีภาพวาดรูปต่างๆมากมาย ที่ชาวบ้านในชุมชนนิยมเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็น
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนเธออยากเป็นแฟนแล้วไอ้น้ำมันสนหรือเปล่า
แมว วัวที่แขวนตะกร้าเก็บเมี่ยง และด้วงเป็นต้น
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
เชื่อใจได้เลยเปิดใจมา
บ้านป่าเมี่ยงยังมีที่พักในรูปแบบโฮมสเตย์ ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน อบอุ่น เรียบง่าย ข้างหลังบ้านติดลำธารไว้ชมธรรมชาติที่สวยงาม และมีพื้นที่ส่วนกลางให้นั่งเล่น
ไอรับรองหัวใจไอเป็นของอยู่
นอกจากนี้ก็ยังมีสะพานรักดอกเซลที่ให้ผู้คนได้ไปถ่ายรูปเช็คอิน และเพลิดเพลินกับบรรยากาศธรรมชาติที่มีน้ำผ่านตลอดเวลา และที่นี่ยังมีสินค้าขายไม่ว่าจะเป็น ชา ใบเมี่ยง กาแฟ
หากตัวเปิงใจ
หมอนใบชา สินค้าขึ้นชื่อดีต่อสุขภาพ
อาเนามาเป็นแฟนกัน
รวมทั้งเสื้อผ้ากระเป๋าสไตล์ชาวดอย
โอ้แม่จะ จับมือฉันจะพาไป
ขายในราคาไม่แพงอีกด้วย
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยในหน้าของฉัน ว่าคนคนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
เจือใจได้เลย
เจ้าตอนนี้นะเจ้าเราก็อยู่กับป้านะเจ้าเราจะมาถามป้าว่าคนในหมู่บ้านนี้เนี่ยอาชีพอะไรอย่างกันพ่องเจ้า
เจ้า คนของคนในหมู่บ้านนี้เนาะบ้านป่าเมี่ยงอาชีพหลักก็คือเก็บเมี่ยง เก็บเมี่ยงแล้วเอาไปขายแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อข้าวไปซื้อกับข้าวแล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบเจ้าอาชีพหลักก็คือการเก็บเมี่ยงแล้วก็อาชีพเสริมก็คือเก็บกาแฟ เมี่ยงที่นี่จะเป็นพันธุ์อัสสัม เจ้า อาชีพเสริมนี่จะเป็น กาแฟแล้วก็ชา
แล้วแต่ละฤดูเปิ้นเนี่ยอาชีพอย่างไร
ฤดูจะมีสามเนาะสามฤดู ฤดูฝนนี่เราก็จะเก็บเมี่ยงช่วงเนี้ยแล้วก็ ฤดูหนาว หนาวนี่เราจะทำกาแฟเก็บกาแฟแล้วก็ บ้านใดที่เปิ่นทำโฮมสเตย์เราก็จะทำโฮมสเตย์ แล้วก็มีชาแล้วก็ฤดูร้อนนี่ก็จะเป็นเมี่ยง
เนี่ย
เมี่ยงนี่จะเก็บตั้งแต่เดือนมกราจนถึง ปลายพฤศจิกา ค่ะ ธันวาจนถึง ปลายเดือน กุมภาก็จะเป็นกาแฟ จากจากนั้นก็เอาฟืนเอาตอกมัดเมี่ยง ประมาณนี้
มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนเธออยากเป็นแฟนแล้วอ้ายนะมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเฮามาเป็นแฟนกันโอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Coffee House หรือคาเฟ่เล็กๆในหมู่บ้าน มีมุมที่นั่งริมระเบียงที่สามารถมองเห็นวิวของหมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ในภูเขาและต้นไม้ ทำให้เรารู้เลยว่าที่นี่อากาศดีแค่ไหน
มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนเธออยากเป็นแฟนแล้วอ้ายนะมันสน
ใครที่สนใจหรืออยากมาสัมผัสวิถีชีวิตด้วยตัวเองแบบนี้เหมือนพวกเรา
สามารถติดต่อช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
มาแอ่วกันนักนักเด้อครับ
มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนถ้าอยาก